สวัสดีครับนะครับทุกคนอยู่กับ แมป อยู่ในเกม Roblox แล้วตอนนี้เราอยู่ในแมปรถไฟมหาชัยนะ ซึ่ง ไปก็คือจะไม่เชื่อมกับสถานีไหนนะฮะก็เชื่อมแค่มหาชัยกับวงเวียนใหญ่ นะแค่นั้น ซึ่งวันนี้ ผมอยากจะนั่งรถไฟไปดู มาก ผมก็เคยเล่นแล้วนะแต่ผมอยากนั่งรถไฟบ้างวันนี้ เฮ้ยพี่เสื้อเขียวอย่า พี่เสื้อเขียวหายไปอีกแล้ว ที่จริงผมอยากให้มีแบบ เมนะถ้านั่งเรือไปท่าฉลอม
กลับมา ชัย จะ
อยากให้อัปเดตแบบนี้มาเนี่ย นั่งเรือจากมหาชัยไปท่าฉลอมแล้วก็ สถานีบ้านแหลมกับแม่กลองทุกคนอยากให้มีจริงๆ แต่ไม่เป็นไร เราจะออกเดินทางแล้วทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางนะทุกคน ซึ่งตารางก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใครอยากอ่านก็สต็อปเอานะ มีประมาณเนี้ย พอดูตารางแป๊บเดียวพอออกมาปุ๊บมันแชทมันชอบเด้ง แล้วนี่จะเปิดปิดประตูเล่นทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะ เราก็ได้มาอยู่ที่จุดตัดทางรถไฟ มหาชัยนะแล้วก็มีรถขบวนผ่านแหละ อ๋อขบวนนั้น ก็เขาเปิดประตูเงื้อๆผมก็ไม่สามารถนั่งได้ รถไฟไปหมดแล้ว สถานีมหาชัย ก็ถือว่าได้อยู่นะ แต่จริงๆชีวิตจริงน่าจะวุ่นวายกว่านี้ พี่พอตเตอร์ก็ไม่ได้นั่งแล้ว เอารถไฟขบวนใหม่มาแล้ว ขบวนอะไรมาจอดเทียบรางรถไฟอะ ขบวนอะไรเนี่ย รอบไปวงเวียนใหญ่ 4236เปล่า เปิดประตูกดตุ่มสีเขียวพี่ เอาเอ้ยพี่ คนนี้น่าจะเพิ่งเล่นนะ <laughs> หรือเล่นนานแล้วแต่เขากดไม่เป็น พี่กดตุ่มสีเขียวในห้องคนขับอ่ะ โอเคสงสัยเล่นไม่เป็น ปีดปีด
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 3 นาที จะได้เวลา ขบวนรถชานเมือง เลขที่ 1244 ต้นทางจากสถานีมหาชัย
เอามีประกาศแบบเสียงคนจริง
ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
แต่เขาไม่ได้ประกาศเขาน่าจะทำเสียง
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลา ขบวนรถชานเมือง เลขที่ 1244 ต้นทางจากสถานี มหาชัย ปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย
เรา อยู่เครื่องปรับอากาศนะ เลข
ขอบคุณค่ะ
1224แต่ขบวนน่ะน่าจะ456ป่ะทุกคน อ๋อ4312ไม่มีบอกนะ โอเคสงสัยขบวนรถเขาไม่ออกเดี๋ยวงั้น เดี๋ยวเรามา รถไฟให้ดูนะ เอ้า
เนื่องจากมีเหตุขบวนรถตกรางในเส้นทางสายมหาชัย ขบวนรถไม่สามารถผ่านไปมาได้ การรถไฟจึงจำเป็นต้องงดเดิน ขบวนรถชานเมือง
ได้แล้ว
เลขที่ 4 3 1 2 ต้นทางจากสถานี
มีไม้กั้นฝั่งนะ ผ่านจุดตัดทางรถไฟ
มหาชัยปลายทางสถานี
มหาชัยนะ
วงเวียนใหญ่ ผู้โดยสารสามารถนำตั๋วโดยสารไปขอรับเงินคืนได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข 1 การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ
มาเราจะออกจากสถานีมหาชัยแล้ว
โปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ คนชรา ผู้พิการ และเห็นใจผู้โดยสารท่านอื่นที่ร่วมเดินทาง โดยไม่ก่อความรำคาญ เช่น ส่งเสียงดังรบกวน ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ ออก สถานีนี้เขาดีเนาะ มีการบอกด้วยว่าอยากทำอะไร ชีวิตจริงก็น่าจะเป็นนะคน
โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด โดยไม่ทิ้งเศษสิ่งของลงบนพื้นชานชาลาหรือบนขบวนรถ โปรดทิ้งในที่รองรับ ขอบคุณค่ะ
เราจะนั่งจากสมุทรสาครไปกรุงเทพนะ ต่อไปคือที่หยุดรถในขบวนรถไฟมหาชัยนะ ผมจะนั่งแค่2สถานีก่อนนะ 2-3 สถานี ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน แล้วเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะลงให้ เต็มเลยนะ วงเวียนใหญ่ ผ่านจุดตัดทางรถไฟนิคมรถไฟมหาชัยนะ ตรงนี้ ไม่สามารถหลีกได้แล้วนะทางรถไฟนี้เหมือนเขาไม่ใช้ แล้วเราจอดที่รถนิคมรถไฟมหาชัย เนี่ยไม้หมอนอยู่เลยทุกคนอีกฝั่งนึงอะ หญ้าขึ้นเต็มเลย ฝั่งนี้เขาไม่ใช้แล้วนะทุกคน ผมมาดูมาละ มีรถไฟตู้จอดอยู่ งั้นเรา อุ้ยบั๊กปะเนี่ย โอ๊ย ติด ลงสถานีนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวพาไปดูจุดตัดนิดนึง เราลงแล้วนะ มาเราลงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดตัดถนนจิตรมณีต่อนะ เรามาอยู่จุดตัดถนนจิตรมณีแล้วนะ รถไฟก็กำลังจะน่าจะ ออกจากที่หยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยแล้วนะอีกไม่นาน อันนี้พูดจริงนะผมไม่ได้เอาลงมันค้าง อยู่ในนี้หลายๆแมป แล้วต้นไม้มันเกิดก่อนเพื่อน มาเรามาถ่ายตรงป้อม ซุ้มนะ นะรถไฟ อยู่ตรงนู้นนะทุกคน โอ้กระโดดนะที่มีการแจ้งเตือนเด้งมา สมัยก่อนมันเป็นสายลวดนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นคานกั้นธรรมดาแล้ว หมายถึงสมัยก่อนในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในโรบอกนะ แล้วไฟจะออกไหมนะ จะล่าช้าปะเนี่ย บีออกซะดิ ขอให้ออกเถอะ เดี๋ยวผมใส่ sound effect ไหม เหมือนตอนไม้กั้นลงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจัดสักหน่อยละกันทุกคน ตอนไม้กั้นลง อ่ะ จัดให้เราทุกคน เมื่อไหร่เขาจะออก เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงวูดอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเรียกหวีดแล้ว สันล่างนะ พี่จะออกเนี่ย อ่ะ เสียงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมปรับเสียงขึ้นให้ดูด้วยว่า เออ อูฐมาจริงไหม ตัดถนนกิจมณี ไซเรนมีสองอันเลย เห็นตั้งนานแล้ว นี่บุคคลกันนะ โอ้ เขาไม่ออกแล้วนะ ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ